ฝนพันปีจ่อถล่มเมืองไทย ในช่วงอีกไม่กี่เดือนในช่วงปลายปี อาจซ้ำรอยยุโรป อินเดีย และประเทศจีน เกิดกระแสที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนไทยอีกครั้ง เมื่อมีนักวิชาการประเมินว่าเหตุการณ์ฝนพันปีที่กระหน่ำหลายประเทศ ทั้งอินเดีย ยุโรป และเยอรมัน ตลอดจนถึงประเทศจีน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา อาจเกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา และมันจะเป็นวิกฤตการณ์ร้ายแรงที่สุดครั้งหนึ่งที่เราเคยเผชิญมา ซ้ำเติมโรคระบาดที่เรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤต หากเกิดเหตุฝนพันปี เกิดขึ้นในประเทศไทย หลายพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขง ปริมาณน้ำจะซ้ำเติมกับการที่จีนเร่งระบายน้ำเพื่อป้องกันเขื่อนแตก เราจะรับมือกันอย่างไร และหากเกิดขึ้นในกรุงเทพเมืองหลวงของเรา ที่ตามปกติแล้วก็เกิดน้ำท่วมแทบทุกปีอยู่แล้ว ฝนพันปีจะทำให้เกิดวิกฤตการณ์อุทกภัยครั้งร้ายแรง เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายประเทศ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ฝนพันปีจ่อถล่มประเทศไทยในช่วงปลายปีหรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ดร.เสรี สุภลาทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยกล่าวว่ามีเหตุการณ์ภัยซ้ำซ้อนน้ำท่วมใหญ่ที่ยุโรปต่อเนื่องมาจนถึงสัปดาห์นี้ ที่ผ่านมาอุทกภัยเกิดขึ้นที่ประเทศยุโรป เยอรมัน และอินเดีย รวมถึงเกิดขึ้นที่ประเทศจีน ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ในเมืองหลวงเจิ้นโจว มณฑลเหอหนานของจีน มีการอพยพผู้คนกว่า 200,000 คน สถานีรถไฟใต้ดินจมน้ำ เกิดสภาพน้ำล้นตลิ่งในแม่น้ำทุกสาย ศาสตราจารย์จอห์นนี่ชาน แห่งมหาวิทยาลัยฮ่องกง กล่าวว่า นี่เป็นผลพวงมาจากภาวะโลกร้อน ทำให้ปริมาณฝนตกหนักที่สุดในรอบ 1,000 ปี กล่าวคือปริมาณฝนสะสม 3 วันที่เมืองเจิ้นโจวมีมากถึง 617 มิลลิเมตร โดยที่ปริมาณฝนเฉลี่ยรายปีของเมืองนี้อยู่ที่ 640 มิลลิเมตร กล่าวคือฝนตก 3 วันเทียบใกล้เคียงกับฝนตกภายใน 1 ปี เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกบ่อยครั้งในอนาคต ปลายปีนี้คาดว่าปรากฏการณ์ลานีญามีโอกาสจะเกิดขึ้นในประเทศไทย ถ้าปริมาณฝนพันปีมาตกในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งในขณะนี้เรากำลังเผชิญกับโรคระบาดอยู่ หากปรากฏการณ์ฝนพันปีที่เกิดขึ้นที่เมืองเจี้ยนโจวเกิดขึ้นในกรุงเทพที่มีประชากรใกล้เคียงกันจะเกิดอะไรขึ้น เรามีแผนรองรับอย่างไร จะอพยพผู้คนกันอย่างไร และอพยพไปอยู่ที่ไหน นี่คือมหันตภัยซ้ำซ้อนที่เราควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และมีสติ โดยได้จำลองสถานการณ์และประเมินความเสี่ยง เหตุการณ์ฝนพันปีที่อาจเกิดขึ้นในกรุงเทพในปลายปีนี้ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาได้เกิดมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในยุโรปที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมาก หลายประเทศในยุโรปได้เปิดเผยตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ในแถบยุโรปตะวันตกเฉียดกว่า 200 คนแล้ว ขณะที่ภารกิจกู้ภัยยังคงดำเนินต่อไปอย่างเร่งด่วน นายกรัฐมนตรีของเยอรมัน อังเกลา เมเคิล ได้ไปเยี่ยมหมู่บ้านชูดในแคว้นอาไวเลอร์ที่ถูกกระแสน้ำพัดทำลายไปเมื่อสัปดาห์ก่อน และกล่าวว่าภัยพิบัติครั้งนี้น่าหวาดกลัวอย่างยิ่ง พร้อมกับสัญญาว่าจะให้ความช่วยเหลือ พื้นที่ที่ประสบภัยอย่างเต็มที่ โอลาฟ โซ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเยอรมัน ระบุว่ารัฐบาลกลางเตรียมจัดสรรงบประมาณมากกว่า 11,600 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเยียวยาทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัย ครั้งเลวร้ายที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมา ทั้งในด้านชีวิตและความเป็นอยู่ รวมทั้งการซ่อมแซมบูรณสถานที่ที่ได้รับความเสียหาย ทั้งนี้สถิติผู้เสียชีวิตสะสมอย่างเป็นทางการจากวิกฤตอุทกภัยในเยอรมันครั้งนี้อยู่ที่ 156 ราย สำหรับสถานการณ์เลวร้ายล่าสุด แม้ฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนักได้หยุดลงแล้วในเยอรมัน เนเธอร์แลนด์ และเบลเยียม แต่สถานการณ์ยังคงวิกฤตอย่างต่อเนื่องในหลายประเทศของยุโรปตะวันตกและตอนกลางของทวีป ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันบริเวณพรมแดนของเยอรมันกับสาธารณรัฐเช็ก รวมทั้งในออสเตรีย ขณะที่ในเบลเยียมมีผู้เสียชีวิตยืนยันแล้วอย่างน้อย 27 ราย นายกรัฐมนตรีอเล็กซานเดอร์ เดอครู ผู้นำเบลเยียมกล่าวว่า อุทกภัยครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ซึ่งแทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศนี้ เป็นการเพิ่มแรงกระตุ้นให้กับทุกภาคส่วน เพิ่มความตระหนักเกี่ยวกับวิกฤตการณ์โลกร้อน และเร่งหาทางบรรเทาความรุนแรงของสถานการณ์ ทั้งนี้เบลเยียมได้รับความเสียหาย และมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากภัยธรรมชาติในครั้งนี้ มีเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นที่ประเทศจีน เกิดฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในมณฑลเหอหนานของจีน เสียชีวิตแล้ว 12 คน สถานการณ์ฝนตกหนักต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมหนักในเมืองเจิ้นโจว มณฑลเหอหนานของจีน ล่าสุดมีผู้เสียชีวิตแล้ว 12 คน และพลเมืองกว่าแสนคน ต้องอพยพไปหาพื้นที่ปลอดภัย ขณะที่รถไฟใต้ดินกว่า 160 ขบวน ต้องหยุดให้การบริการ ส่งผลให้มีผู้โดยสารจำนวนมากติดค้างอยู่ในสถานี โดยระดับน้ำสูงประมาณเอวไปจนถึงอก สื่อท้องถิ่นของจีนรายงานว่าปริมาณน้ำสะสมอยู่ที่ 449 มิลลิเมตร ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา และพยากรณ์คาดว่าฝนจะตกหนักไปจนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม ด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนประกาศว่า น้ำท่วมร้ายแรงในมณฑลเหอหนานทางตอนกลางของจีนครั้งนี้รุนแรงอย่างยิ่ง นับว่าในขณะนี้อยู่ในระยะวิกฤตแล้ว เมื่อน้ำเอ่อล้นตลิ่งในแม่น้ำหลายสายและมีเขื่อนแตกแล้ว ส่งผลให้ประชาชนบาดเจ็บเสียชีวิตและทรัพย์สินเสียหาย ทางการจีนได้ประกาศยกระดับการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติฉุกเฉินทางสภาพอากาศให้ถึงระดับสูงสุด และพร้อมเตรียมรับมือมหันตภัยจากธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นตามมา นอกจากนี้พายุฝนที่กระหน่ำรุนแรงมาหลายวัน ส่งผลให้พืชผลทางการเกษตรเสียหายกว่า 50,000 ไร่ ก่อให้เกิดความสูญเสียมากกว่า 300 ล้านบาท ทางการจีนได้ประกาศเตือน เขื่อนอี้เหอฐาน พร้อมพังได้ทุกเมื่อ หลังจากที่มีรายงานว่าเขื่อนสองแห่งแตก ในเมืองฮูหลุนเป้ยเอ๋อในเขตปกครองตนเองมองโกเลียทางตอนเหนือของประเทศจีน เนื่องจากฝนตกหนักติดต่อกันตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ล่าสุดมีรายงานว่ากองทัพจีนประกาศเตือนเขื่อนอี้เหอฐาน เขื่อนอีกแห่งหนึ่งในเมืองลั่วหยาง มณฑลเหอหนาน ว่าอาจพังถล่มได้ทุกเมื่อ หลังจากที่ได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนเกิดรอยรั่วยาว 20 เมตร และยังมีอ่างเก็บน้ำอีกกว่า 16 แห่ง ที่มีปริมาณน้ำสูงจนถึงระดับที่เป็นอันตราย รัฐบาลกำลังจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน และช่วยเหลือผู้ประสบภัยตลอด 24 ชั่วโมง ขณะที่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติครั้งนี้เพิ่มอีก 16 คน และมีผู้คน 200,000 คนต้องอพยพออกจากที่อยู่อาศัย โดยทางการจีนประกาศยกระดับการรับมือสถานการณ์ภัยพิบัติฉุกเฉินทางสภาพอากาศให้ถึงระดับสูงสุด พร้อมเตรียมรับมือกับภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นตามมาด้วย หากเกิดเหตุฝนพันปี เกิดขึ้นในประเทศไทย หรืออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า เราได้เตรียมพร้อม เตรียมตัวรับมือกับมันแล้วหรือยัง โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ